ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bike Vibes Car วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่งทนทาน และล้ำสมัยที่สุดในปี 2026 นั่นคือ All New Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดรถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความประหยัดและสมรรถนะที่ไว้ใจได้เสมอ และในปี 2026 Isuzu ก็ได้ยกระดับให้เหนือกว่าที่เคยทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะทำให้รถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทั้งชีวิตในเมือง และการผจญภัยนอกเส้นทางเริ่มจากภายนอกก่อนเลย Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น และดูแข็งแกร่งทันสมัยด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่นตรงกลางชุดไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยให้หน้ารถดูดุดันและมีเอกลักษณ์มากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ดูหนา และมีเส้นสายที่เฉียบคมฝากระโปรงหน้ายกสั้นให้ความรู้สึกทรงพลัง มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่แข็งแรงล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วหรือออปชั่น 20 นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตและมั่นใจ ส่วนด้านท้ายมีฝาท้ายออกแบบใหม่พร้อมไฟท้าย LED แบบโฉบเฉี่ยวและสปอยเลอร์ในตัวถังทั้งคันใช้โครงสร้างเหล็กแรงดึงสูง เพิ่มความแข็งแรงและลดแรงต้านลมได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบุกป่าฝ่าภูเขา D-Max รุ่นนี้พร้อมลุยทุกเส้นทางจริง ต่อออกมาถึงเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Isuzu ยังคงเน้นความทนทานและประสิทธิภาพสูงสุดใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดราว 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองดีเยี่ยมแรงบิดมาเร็ว เหมาะทั้งสำหรับการลากจูงและการเร่งแซงบนทางหลวง ระบบกันสะเทือนใหม่ได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ D-Max มาพร้อมโหมดให้เลือกทั้ง 2H 4H และ 4L เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนระยะความสูงจากพื้นมากถึง 240 มิลลิเมตร และสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 800 มิลลิเมตร เสริมด้วยระบบช่วยลงทางลาดชัน และช่วยออกตัวบนทางชันทำให้ขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำยิ่งขึ้น และการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นมากทำให้ขับทางไกลได้สบายและเงียบกว่าเดิมอีก ทั้งยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยระบบควบคุมการเผาไหม้ที่ปรับปรุงใหม่ ให้ตัวเลขเฉลี่ยราว 9-10 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถกระบะขนาดนี้ภายในห้องโดยสารของ D-Max 2026 ยกระดับความพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ ใช้วัสดุนุ่มมือตกแต่งด้วยโทนเงินและสีดำดูหรูหรา หน้าจอสัมผัส 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลที่ทันสมัย แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบและอ่านง่ายเบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระดีกว่าเดิมรุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังแท้และปรับไฟฟ้า เพิ่มความสบายสำหรับการเดินทางไกลอพื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวาง โดยเฉพาะรุ่น Double Cab ที่มีพื้นที่วางขาและศีรษะเหลือเฟือ ช่องเก็บของและช่องชาร์จไฟถูกจัดวางอย่างลงตัวระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์หลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งการเก็บเสียงก็ดีขึ้นด้วยกระจกกันเสียงและซีลยางประตูหนาขึ้น ด้านความปลอดภัย Isuzu ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Blind Spot Monitoring Automatic Emergency Braking และ Rear Cross Traffic Alert เรียกได้ว่าครบเหมือนรถระดับพรีเมียมเลยทีเดียวอส่วนเรื่องราคา Isuzu D-Max 2026 ยังคงความคุ้มค่าไว้เหมือนเดิม โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และขึ้นไปถึงราว 1.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับสี่และออปชั่นคอนบบซึ่งถือเป็นราคาที่แข่งขันได้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Nissan Navara แต่สิ่งที่ทำให้ D-Max โดดเด่นคือความทนทานความอึดและสมรรถนะจริงที่พิสูจน์ได้ในทุกสภาพการใช้งาน ไม่ใช่แค่รถกระบะสวย แต่คือรถที่พร้อมลุยจริงคูณ โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max คูณ 2026 คือวิวัฒนาการที่สมบูรณ์แบบของตำนานกระบะสายพันธุ์แกร่ง มันผสานความแข็งแรงแบบรถใช้งานกับความหรูหราและเทคโนโลยีแบบรถยุคใหม่ได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะใช้ทำงาน เดินทางหรือออกทริปผจญภัยรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งพลัง ความสบายและความทนทานในคันเดียว Isuzu D-Max คูณ 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมช่อง Bike Vibe and Car อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และข่าวสารยานยนต์จากพวกเราในตอนต่อไปครับ